สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ วันนี้เปิดไพ่ทายดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงรายปักษ์ 1-16 ธันวาคม 2564 สำหรับคนวันอาทิตย์ครึ่งเดือนแรกนี้มีสิ่งใดที่ดีมีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังกันบ้าง ดวงทั่วไปการเงินการงานความรักสุขภาพ ประจำครึ่งเดือนแรกปักแรกนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังและรับชมกันนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ราคาเริ่มต้นแพ็กเกจ 3 และ 5 คำถาม ดวงเฉพาะความรักหรือแม้แต่ใครที่อยากโทรคุยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท ดวงความรักเน้นเฉพาะความรักก็ 3 คำถาม 99 บาท โทรคุย 20 นาทีนะ ในประเทศ 259 ต่างประเทศ 350 โทรคุย 20 นาที 379 บาทค่ะ ใครสนใจแบบไหนติดต่อมาได้ หรือแม้แต่ว่าใครอยากได้ lock screen wallpaper มือถือเสริมดวงนะคะ ก็เลือกได้อยากได้แบบไหนการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเงินทองต่างๆ ได้หมดเลย ชุดละ 239 บาทเท่านั้น หรือใครอยากจุดเทียนมงคลเสริมดวงนะคะ เดือนนี้ทำพิธี 28 ธันวาคมค่ะ ชุดละ 199 บาท ฝากชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด ร่วมทำพิธีกันได้ เดี๋ยวแม่หมอจัดการให้ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นชาววันอาทิตย์ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไพ่ที่เกี่ยวกับความเครียดเยอะนะ เดือนนี้ ช่วงต้นเดือนเนี่ยความเครียดเกิดจากตัวเรา เราเครียดคิดมากวิตกกังวล บางทีไพ่9ดาบเนี่ยมันเป็นความหมายของความวิตกจริตคิดมากไปเอง สิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้น แต่เรากำลังจะลงมือทำหรือลงมือทำไปแล้วรอผลรอคำตอบ จะได้ไหมจะสำเร็จไหมจะดีไหม มันเป็นความกังวลมันเป็นความคิดเยอะคิดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับปวดหัวไมเกรนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตาส้มม้าจะบอกกับคนวันอาทิตย์ว่า สิ่งใดที่มันยังไม่เกิดขึ้นขอให้จงมีสติอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากอะไรใดๆทั้งสิ้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่มีทางรู้ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีเราก็ยินดีแต่บางทีถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรยังไงตั้งสติแล้วก็แก้ปัญหาเอาทีละขั้นตอนเพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันวิตกกังวลมากเครียดความดันขึ้นมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทและสายตาย้ำแล้วนะ แล้วช่วงนี้บางทีความคิดที่มันเป็นลบอะมันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของคำพูดหรือความคิดอะไรหลายๆอย่างไพ่ห้าไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ทัศนคติตรงเนี้ย มันจะทำให้เรามีปัญหากับคนรอบข้างต่างคนต่างคิดคนละอย่างเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรดังนั้นถ้าคิดอะไรในแง่ลบแล้วความคิดของเรามันไม่ตรงกับคนอื่นหลีกเลี่ยงการต่อความยาวสาวความยืดเป็นผู้ฟังที่ดีและพูดให้น้อยที่สุดและอีกประการหนึ่งที่เป็นสาเหตุของความทุกข์คือความคาดหวัง คนวันอาทิตย์ ตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไปสร้างความคาดหวังไว้สูงเกินไปพอมันสูงเกินไปปุ๊บเกิดอาการที่เรียกว่าได้ไม่ดีดีไม่ได้ไม่พอใจกับสิ่งที่ได้รับไม่พอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่อยากได้เท่านั้นอยากได้เท่านี้มันเกิดการกะเกณฑ์มันเกิดการคาดหวังแต่จริงๆแล้วถามว่าสิ่งที่ได้รับดีไหมดีแต่แค่เราไม่พอใจมันไม่ตอบโจทย์มันไม่ตรงใจไพ่ใบนี้เหมือนคนชอบตั้งความหวังสูงหรือบางคนเป็นคนที่เยอะเป็นคนที่ เลือกเยอะอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ยังไม่ใช่อันนี้ก็ยังไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่ถูกใจมันรวมไปถึงเรื่องของการงานใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่บางทีงานเนี่ยมันมีข้อเสนอมี offer เข้ามาหลายที่มีตัวเลือกเข้ามาหลายที่แต่ไม่ชอบ ยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ตรงใจ Nobody perfect นะคะถ้าเลือกเยอะเลือกมากและต้องการอะไรที่สมบูรณ์แบบคนที่ทุกข์ใจก็คือตัวเราเองถ้า choice มีเท่านี้ถ้าตัวเลือกมีเท่านี้คุณต้องเลือกกาข้อใดข้อหนึ่งที่ดีที่สุดใน choice ที่มีและการเริ่มต้นสิ่งใหม่มันจริงๆแล้วว่ามีไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ได้งานที่ใช่ได้งานที่ชอบตอบโจทย์ตรงใจรักอิสระอยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำอยากลองอะไรให้ตัวเองได้ลองชอบความเสี่ยงเสี่ยงไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลองอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำลดความคาดหวังลงทำในสิ่งที่รักรักในงานที่ทำเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนตนเองและต่อยอดอยู่เสมอๆขอแค่คุณตั้งใจ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองบ้างคุณจะได้ไม่รู้สึกว่าผิดหวังกับสิ่งที่คุณตั้งเป้าเพราะบางครั้งเป้าของคุณมันอาจจะสูงเกินไปบางคนเป็นประเภท perfectionist ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบถ้าเป็นแบบนั้นคุณเหนื่อยแน่นอนคุณทุกข์ใจแน่นอนในกรณีต่อมาว่าด้วยเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยก็รอดตัวไปเพราะว่าได้ไพ่มนุษย์เจ้าสำราญอยู่กับเพื่อนกินกับเพื่อนจอยกับเพื่อนไม่มีปัญหาอยู่กับงานที่รักทำในสิ่งที่ต้องการอยากจะทำแล้วมีความสุขทำไปในกรณีที่มันมี choice เข้ามาแล้วคนวันอาทิตย์รู้สึกว่า มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ตอบโจทย์ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา แต่มันก็มีนะ เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าหมายถึงรักแรกพบ เจอกันแล้วถูกตาต้องใจตั้งแต่แรกเห็น มันก็เป็นไปได้ ในกรณีคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ยหนักเพราะว่ามีความเครียด มีความวิตกกังวล มโนไปเอง คิดไปเองหลายอย่าง คนรักคิดไม่ตรงกับคุณ คิดไม่เหมือนคุณ หรือคนรักไม่ให้ความร่วมมือกับคุณ อาจจะมีเรื่องของการงาน หน้าที่ความรับผิดชอบ ทำให้มีความใส่ใจกับคุณน้อยลง แล้วคุณคาดหวังในตัวเขาไว้สูงมาก หรือว่ากำหนดว่าเขาต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ ต้องเป็นแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ แล้วความคาดหวังของคุณมันไม่ได้รับการตอบสนอง ท้ายที่สุดคุณก็หงุดหงิด จงให้อิสระ ให้อิสระกับตัวคุณเองด้วย ให้อิสระกับแฟนด้วย แล้วจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถือเป็นเรื่องการให้เกียรติ ไม่งั้นถ้าคุณคาดหวัง คุณกำหนด คุณตีกรอบ คนที่ทุกข์เองก็คือคุณ มันเป็นกฎของบูมแมลง ระมัดระวังตรงนี้ให้ดี ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินโดยรวมเนี่ย หมดไปกับการกิน การเที่ยว รายจ่ายฟุ่มเฟือย ดังนั้นคนวันอาทิตย์ที่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่ตอนนี้ ต้องรู้ตัวแล้วว่าเงินของคุณหายไปไหนหมด ไม่ใช่ว่าตอนกินตอนเที่ยว enjoy มาก ใช้เงินแบบไม่คิดเลย แต่พอสุดท้ายเงินไม่เหลือแล้วจะโทษใคร โทษใครไม่ได้นะ เรื่องการเงินโดยรวมไม่มีปัญหายกเว้นว่าคุณใช้เงินไม่รู้จักคิด โชคลาภมีบ้างอาจจะมาจากความฝัน เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับความเสี่ยงโดดเด่น มันเด่นมากนะ แต่อาจจะได้ไม่เยอะ เพราะว่าหลักๆเป็นเงินเป็นรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรง ไม่ต้องคาดหวังว่าจะรวยถูกหวยรางวัลที่1 คาดหวังมากเดี๋ยวก็ผิดหวังอีก เน้นไปที่เรื่องของการทำบุญด้วยแสงสว่าง ทำบุญที่เกี่ยวกับการมองเห็น ช่วงนี้ความเบลอนะ สมองทำงานช้ามาก แล้วก็มึนๆงงๆเบลอๆขี้หลงขี้ลืม ระมัดระวังความซุ่มซ่าม เจ็บเท้าเดินเตะเดินชนนั่นนี่ แล้วเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยให้เจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้า แล้วก็ช่วงนี้ถ้าไม่สบายใจอยากจะดูดวงส่วนตัวทักมา อยากได้ lock screen อยากจุดเทียนมงคลก็ทักมา ฝากกดติดตามฝาก comment เป็นกำลังใจ เตือนสติให้ขนาดนี้หวังว่าจะได้ไอเดียดีๆในการใช้ชีวิต วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ